วันนี้เราจะพามารีวิว การทำกาแฟ โดยบาริสต้าอักรอมนะครับบาริสต้ามือใหม่
ตะวัน
เออบาริสต้าวัง
ต้องลองนะครับ ของใหม่ก็ต้องลองนะครับ
เราจะใช้เครื่องบดอ่า King Rider เค ทู นะครับอ่าบดเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวเรามาใส่ในบาสเกตกัน นี่นะครับ
อืม
ก็เข็มมาจิ้มจิ้มจิ้ม อันนี้จิ้มทำไมครับบาริสต้า
จิ้มให้มันให้มันละเอียดครับ
จิ้มให้มันละเอียดนะครับ นี่ดูกลิ่นหอมมากเลยนะครับอยากให้ ทุกคนมาดมกลิ่นนี้นะครับ
กลิ่นกลิ่นมันออกทางไม้ไหม
อ่ากลิ่นไม่ออกนะทางวิดีโอ อ่านี่ก็เคลียร์เคลียร์ให้ให้มันเท่ากันนะครับ
เกณฑ์ เกณฑ์แล้วนู่นล่ะ เกณฑ์นู้นมา
อ่าแล้วก็ให้มัน
เกณฑ์สุ เกณฑ์สุรู้หรอ
มันแน่นเลยนะครับอืม
ผ่านไหม
โอ้โหดูนะครับ
Rasa buah apa? Ah,
ดูเนียนมากเลยนะครับ โอเคขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการสกัดแล้วนะครับ อ่าใช้ อ่า Staresso เวอร์ชันสามนะ
เอส พี สามร้อย
อ่า เอส พี สามร้อยเวอร์ชันสามครับ
มิลานสาม Ni hang lah. Kalau hang hang dia cek lele.
ดูนะครับทุกคน ครีมมาเยอะมากเลยนะครับ
Kut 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 lele lah sini betul.
กลิ่นก็หอมอือ หื
Kut lagi sini sikit.
อ
Ha, sini betul sikit.
น่ากินมากเลย ดูนะครับครีมมา
Kau sudah.
เยอะมากเลยนะครับ
คานาดาติ นี่
อ่าเราจะทำกาแฟลิ้นจี่นะครับใส่น้ำลิ้นจี่ก่อน สักครึ่งแก้วนะครับอ่า
Lagi, dia buat.
ดูจากวิดีโอก็น่ากินแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ น่ากินมากเลยครับกาแฟลิ้นจี่จากบาริสต้าอากรอม บิสมิลลาห์สามสองหนึ่ง อืม อร่อยมากเลยนะครับออกลิ้นจี่แล้วก็ ผสมกับ อ่าช็อกโกแลตเพราะว่าเมล็ด นี่ครับเมล็ด
กาแฟครับดูเม็ดกาแฟ
อ๋อเมล็ดกาแฟเป็นอ่าป๊อปปูล่าผสมช็อกโกแลตนะครับ
โคล่า
โอเคเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ